สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิว ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ไม่ได้มีอะไรครับก็คือไม่มีของนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้พระมาถึงมือนะครับก็เลยจะมาแกะ กันดูเลยนะครับก็ แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของวัดจุฬามณีนะครับก็ต้อง ฝากเช่าซื้อเช่าหากับพี่คนนี้เลยนะครับอาจารย์เสนีนะครับพวงยานีนะครับ คนนี้นะครับ คนนี้เป็นสายตรงนะครับวัดจุฬามณีนะครับแล้วก็ ทำเพจขึ้นมาเพื่อให้เรา จองราคาวัดกันเลยนะครับ ถือว่าได้ราคาวัดนะครับช่วยวัดนะครับแล้วก็ ต้องระวังนิดนึงก็คือพอพี่เขาทำเรื่องดีๆแบบนี้ มันก็จะมีไอ้พวก เลวๆอ่ะไปเอารูปของเขามาเปิดเพจนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ตามกลุ่มประมาณว่า เขาเป็นตัวจริงแล้วก็ให้มาจองกับยอดกับเขาอะไรเงี้ย ซึ่งต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเลขบัญชีที่ท่านโอนนะครับไม่ตรงกับชื่อพี่เสนีนะครับอาจารย์สอนะครับ ก็ให้ระวังไว้เลยนะครับว่าท่านจะโดนหลอกนะครับอันตรายนะครับพยายามเช็คชื่อให้ตรงนะครับ ชื่อบัญชีต้องตรงกับ ชื่ออาจารย์เสนีนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะ อ่ะทีนี้เตือนภัยกันไปแล้วทีนี้เรามาดูของเรากันบ้าง นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อผมไว้นะครับที่อยู่ผมไว้ ก็แนะนำนะครับว่าอยากได้พระราคาวัดนะครับพระแท้นะครับ ก็ไปตามเพจอาจารย์เสนีนะครับสเสนีพวงยานีนะครับ แล้วก็แต่บางทีก็ จองไม่ทันนะครับเพราะว่าคน จองกันเยอะนะครับ อาจารย์บอกว่าเปิดรับ 10 โมงทัก inbox มานะครับเอ้ย9โมงทัก inbox มาพอ9โมง1นาที นะครับ โอ้โหไลน์เด้ง ปึ้ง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 นะครับประมาณ9โมงครึ่งก็เต็มแล้ว นะครับหรือบางรุ่นเนี่ยแบบ เนื้อบางเนื้อใน10นาทีหมดนะครับ นี่วันนี้มาดูว่าผม เช่า อะไรมาได้บ้างนะครับ น่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลังเป็น ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะเพราะออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช่แล้วก็ของ อีกอันนึงอีกเหรียญหนึ่งจะเป็น หลวงพ่อน้อยเหรออันนี้จะเป็นหลวงพ่อน้อยสิใช่ไหม หลวงพ่อบทหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมพูดผิดแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงจะตามมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อผง จูซาแดงนะครับ อันนี้ผงน่าจะเป็นผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ มีเนื้อนวะนะครับนวะสร้าง900เหรียญนะครับสร้างน้อยมากนะครับไม่ถึงพันนะครับ900กว่าเหรียญนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า เช่ามา2เหรียญนะครับแล้วก็ อาจจะเปิดแบ่งปันให้เพื่อนๆสัก1องค์นะครับ เพราะว่า แต่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ใช่ราคา จองนะครับ เพราะว่าผมก็จองมาต้องรีบนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้าท่านไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันนะครับก็ ไม่รู้เลขอะไรนะครับยังไม่ได้แกะ มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูเนื้อผงก่อนก็ได้ครับจะเหมือนกันเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า เนื้อหามวลสารนะครับ ซูมได้ไหม โอ้ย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 แตกแตกแตก นี่ครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ผมว่าเนื้อผงหรือว่าเหรียญเนื้อพวก เนื้อทองแดงยัง พอหาได้นะครับ ลองทักไปที่เพจของอาจารย์สอเสนีนะครับ ดูครับ เนื้อหาครับ เห็นไหมเอ่ย ไกลไปหน่อย มองไม่เห็นเลย แสงสะท้อน โฟกัสสิ โอเคนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นพิมพ์เขาย่อนะครับ สวยมากนะครับ ผมพุทธคุณนะครับอันนี้ ก็หลวงพ่อ จัดสร้างนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณี ก็พุทธคุณก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับแล้วท้าวเวสสุวรรณนะครับจริงๆผมชอบเหรียญทรงจำปีนะ พอเอาไปแขวนแล้ว สวยดีอะ แบบมันเป็นเหมือนลูกศรลงไปด้านล่างนี่มันจะเหมือนทิ้งดิ่งลงไปเป็นทรงที่แบบว่าสวยมากเลยนะครับเวลาที่เราแขวน นะครับ มีนวะนี่ก็2องค์ใน999องค์นะครับ ยังไม่รู้ว่าได้เลขอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเลขสวยหรือเปล่าแต่ว่าเอามาเปิดกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับ